สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมารีวิวที่พักนะคะ เนื่องจากเมื่อวานนะคะ เราเข้าไปในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียวนะคะแล้วก็ต้องการหาที่พักอย่างด่วนๆนะคะ ก็ได้เจอกับที่นี่เลยค่ะ ที่พักน่ารักมากค่ะ เจ้าของใจดีมาก แล้วก็พอดีว่าช่วงนี้ก็มีสถานการณ์โควิดนะคะทำให้เจ้าของผู้ใจดีของเรานะคะ ก็ลดราคาให้เป็นพิเศษค่ะ เนื่องจากว่าเราเข้าไปทำงานให้กับในพื้นที่นั่นเองนะคะ ช่วงนี้นะคะ แม้ว่าอากาศจะเริ่มร้อนนะคะ แต่ว่าที่นี่ก็อากาศดีเหมือนเดิมค่ะ ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ มาท่องเที่ยวเชิงเกษตร แล้วก็มาพักโฮมสเตย์กันนะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ